สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาสอนรับของฟรีทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ โดยชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นเจ้าฮอทดอกนะคะ เป็นน้องหมาสีฟ้าตัวนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ นี่นะคะใส่ออกมาเนี่ยเขาจะอยู่ข้างหน้าปากเราตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะเขาเนี่ยมีรายละเอียดบอกอยู่นะคะว่าเจ้าอันนี้เนี่ยเขานะคะจะมีการแจกใน map นะคะ ซึ่งจะเป็น map นี้เลยนะคะนี่มีชื่อว่า Puppy Tycoon นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าไปเล่นเกมนี้นะคะเราก็สะสมนะคะเจ้าน้องหมาเนี่ยให้ครบทั้งหมด 2,000 ตัวค่ะ โดยการแจกของฟรีเนี่ยจะเริ่มเวลา 7 โมงเช้านะคะของวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนี้ค่ะ โดยแจกไอเทมฟรีชิ้นนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ย 5,000 ชิ้นด้วยกันนะคะ นี่ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ตรงนี้เลยนะคะโดยการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะทาง UGC Creator เนี่ยเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปได้นะคะ ตั้งแต่เวลานี้ได้เลยนะ ไปสะสมนะคะเจ้าน้องหมาเนี่ยให้ครบทั้งหมด 2,000 ตัวค่ะ พอถึงเวลาที่แจกนะคะ ตอน 7 โมงเช้าของวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนี้เนี่ยทุกคนนะคะก็สามารถเข้าไปใน map นะคะ เพื่อไปรับของฟรีกันได้เลยทันทีนะคะ โดยแจกทั้งหมด 5,000 ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเป็น 5,000 คนแรกนะคะ ที่ทำ quest สำเร็จค่ะ แล้วก็รีบเข้าไปกดรับให้ทันด้วยนะคะต่อมานะคะสำหรับเจ้าฮอทดอกนะคะ จะเป็นสีเหลืองทองอันนี้เลยนะคะ ก็เป็นน้องหมาเช่นกันนะน่ารักมากๆเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะเขามีการแจกทั้งหมดเนี่ย 2,500 ชิ้นด้วยกันค่ะ เป็นไอเทมฟรี limited นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขานะคะก็ได้ตั้งเงื่อนไขไว้ค่ะว่าจะต้องเข้าไปเล่นนะคะ เป็น map เดียวกันเลยนะ แต่ว่าจะต้องสะสมเจ้าน้องหมานะคะ ที่อยู่ใน map เนี่ยให้ครบทั้งหมด 10,000 ตัวด้วยกันค่ะนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ที่ตรงนี้นะ โดยการรับของฟรีนะคะสามารถทำได้เลยในทันทีนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะเปิดให้รับของฟรีนะคะ ในเวลา 7 โมงเช้านะคะของวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคมนี้ค่ะ ทั้งหมดนะคะที่จะแจกเนี่ยก็ 2,500 ชิ้นนั่นเองนะคะโดยการเข้ามาเล่นนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถมาซื้อน้องหมานะคะ ได้ที่ปุ่มตรงนี้เลยนะคะ มันจะมีคำว่า buy a puppy อยู่นั่นเองค่ะ พอเราซื้อนะคะ น้องหมาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาโชว์ที่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะแล้วทุกคนเนี่ยก็จะต้องเก็บนะคะ เป็นลูกกลมๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็มากดปุ่มนะคะ เป็นการเดินมาที่ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวเกมนะคะเขาก็จะผลิตเงินให้เรานะคะ ต่อมาเนี่ยวิธีการนะคะ เทคนิคเนี่ยให้ทุกคนนะคะ เดินมาที่ obby ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นการเล่น obby ตรงนี้ค่ะ พอเรานะคะไปถึงปลายทางเนี่ยที่มันเป็น obby ด้านบนตรงนี้นะคะเป็นปุ่มสีฟ้าค่ะเราเนี่ยก็จะได้เป็น boost coin นะคะ เป็นการ boost เงินมาตรงนี้นะคะ ด้านล่างค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะสามารถเอาเงินนะคะ ไปซื้อน้องหมาเนี่ยได้เพิ่มเติมนะคะ ได้เยอะๆเลยค่ะโดยทุกคนเนี่ยไม่ต้องเล่นเองก็ได้นะคะ สามารถมากดปุ่มค่ะ เดินมาที่ปุ่มนี้นะคะ Auto Play เนี่ย แล้วมันก็จะมีตัวโคลนนะคะของเราเนี่ยโผล่ขึ้นมานะคะ เพื่อเล่นให้เรานั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวโคลนนั่นเองนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยถ้าเกิดว่าแถบนะคะเขาครบเมื่อไหร่เนี่ยจะมีน้องหมานะคะโผล่มาให้เราตรงนี้นะคะ จะเป็นน้องหมาฟรีนั่นเองค่ะ โดยทุกคนเนี่ยจะต้องมา merge น้องหมาตรงนี้ด้วยนะคะ หากว่าเราเนี่ยมีน้องหมาเยอะๆนะคะ นี่มันก็จะมีแบบว่าเป็นลูกกลมๆนะคะโผล่ออกมาให้เราเก็บค่ะ เป็นคนละสีกันนะคะ มันจะเป็นการ merge นั่นเองนะ ก็สำหรับการเล่นนะคะก็มีเป็นประมาณนี้นะคะ เก็บสะสมน้องหมานะคะให้ครบค่ะ ทั้งหมด 2,000 ตัวนะคะ แล้วก็ 10,000 ตัวค่ะ ตามจำนวนที่เขาแจกของฟรีนั่นเองนะคะ แล้วก็มาให้ตรงตามเวลานะคะที่เขาแจกของฟรีค่ะ สามารถทำล่วงหน้าไว้ก่อนได้เลยนะ เพราะว่าการสะสมเนี่ยเขาจะสะสมไปเรื่อยนะคะ จนถึงเวลาที่แจกเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถเดินมาดูได้นะคะ มันจะมีป้ายบอกอยู่ค่ะว่าน้องหมาของเรานะคะ ซื้อไปแล้วกี่ตัวค่ะ อย่างอันนี้นะคะ มันขึ้น 16 ก็หมายความว่าเราเนี่ยซื้อน้องหมาไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 16 ตัวค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะก็เพียงนี้ค่ะยังไงเนี่ยไว้เจอคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ